แข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดครั้งที่ 25 ประจำปี 2568 ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยป้ายเทศบาลตำบลจานแสนชัยครับ จากนั้นก็เป็น พระบรมในส่วนของการจัดสถานที่จุดเข้าประจำนะครับขณะนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งนี่ขบวน พาเหรดชุดที่หนึ่งจากหน้าโรงเรียนบ้านพะวอนนี่เคลื่อนเข้ามาแล้วครับท่าน
ที่เห็นอยู่ทางทิศตะวันตกครับ ประตู ที่บริเวณประตูฟุตบอลครับเป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนมุตธรรมวิทยาคมครับ นี่เป็นวงโยธวาทิต ที่เข้าประกวดแข่งขันล่าสุดนะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วย ได้รับรางวัลด้วย นี่คือวงโยธวาทิต สวยงามมากครับมาในชุดของสีดำสีชมพูสีม่วง
ครับขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีเปิดครับได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านอาจพลสันไตรภพครับเสียงปรบมือดังๆครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต8พรรคภูมิใจไทย ประธาน วิปพรรคภูมิใจไทยและรองประธานวิปฝ่ายรัฐบาลครับนี่ท่านให้เกียรติกับพวกเราชาวตำบลจานแสนชัยชาวอำเภอห้วยทับทันกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่ 8 พรรคภูมิใจไทย ออกมาแล้วครับของชุดที่ 1 ครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับท่านอาจพลสันไตรภพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต8พรรคภูมิใจไทยครับประธานคณะกรรมการประสานงานสสพรรคภูมิใจไทยและรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลครับ แล้วก็จะมี พาเหรดนักกีฬาและครูอาจารย์จากโรงเรียนนานวลหนองแขมด้วยนะครับนี่คือ จุดตั้งขบวนพาเหรดนะครับเป็น2จุด ครับเป็นจุดเก่าจุดเดิม ครับทราบว่าขณะนี้นะครับหลายๆชุมชนนะครับความพร้อมเตรียมรถ
วันหมู่2ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณสมบัติครับ เจ้าเก่าคนเดิมครับ แน่นอนของเพิ่นครับ ครับทีมงานสตันแมนเนาะนะครับ
โอ้โหสุดยอด
ครับ งาน ถ่ายทำภาพยนตร์
นั่นไปเยี่ยวใส่สนามละบัด มึงบักได้ลมอยู่หันมีเรื่องแท้ ห้ามล้มตรงนั้นนะครับนักกีฬาจำไว้เลยครับ
เยี่ยวมะ
โดยเฉพาะ VIP ห้วยทับทัน
ครับเยี่ยวม้ากับเยี่ยวอูฐนี่พอๆกันครับท่านผู้การประสิทธิ์ครับ ครับผม
เดินเข้าสนามครับผู้ถือป้ายก็คือเด็กหญิงพิมรดาพวรครับเป็นลูกของท่านจำเริญพวร
ครับ
แล้วก็ คุณแม่สุพินอินแก้วครับปัจจุบันก็ชั้นประถมศึกษาปีที่5ครับ
ครับเสื้อสีเหลืองนะครับเข้าประจำจุดก็คือบ้านพวรหมู่ที่2ครับ บ้านนี้มีผู้ใหญ่ใหม่ๆหมาดๆครับ
แกะกล่องด้วย
ครับแกะกล่องนะครับ
แกะเมื่อไหร่ปีที่3ครับ จากบ้านฟ้าผ่าหมู่ที่3ตามด้วย ขบวนของบ้านขี้เหล็กหมู่ที่6ครับ
ท่านนายก
ครับท่านถนอมปริน
ร องประธานสภา
ครับท่านสมศักดิ์สาลีพันธ์
สมาชิกสภาเทศบาล
ท่านอุทิศมั่งมี
ผู้ใหญ่บ้านครับ
พีระพาดามั่งมี
ผู้ช่วยครับ
สิรินดามั่งมีท่านหวยกรรำ ท่านผู้ช่วย
ครับ
อรพินเพชรวิเชียร
ครับท่าน
และมีท่านสทด้วย
ประธานสภาครับ
ของ
ท่านสมชายแพทย์วิเชียรครับ
วัฒ โอเค ผู้ถือป้ายก็คือเด็กหญิง
ซึ่งเคลื่อนออกมาจากโรงเรียนหน้าโรงเรียนบ้านพระวรครับ มีวงโยธวาทิตจากโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมนะครับซึ่ง
ที่ยินเสียงอยู่คือขบวนพาเหรด วงดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านพวรครับ
ครับผม
อำนวยการโดยท่านบริการวัฒนาโคตรเนตร
ครับในวันนี้ท่านได้รับเกียรติเป็นนักกีฬาอาวุโสด้วย
โอ้โห
สุดยอดครับ
สุดยอด แล้วก็มีท่านนางสาววิรัตชัยโคตรครับรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีดรัมเมเยอร์ก็คือนางสาวแก้วกัญจนายิ่งดี เด็กหญิงรุ่งฤดีสาลีพันธ์และเด็กหญิง กัญญากรหงส์นำขบวนของบ้านหนองแสนชัยหมู่ที่10มาด้วยครับ ท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์จันทเหลาครับ โดยมีผู้ถือป้ายก็คือนางสาวกมลชนก สิงห์คอรหะคอรทา นะครับ แล้วก็นำขบวนพาเหรดของบ้านพวันน้อยหมู่ที่ 12 ด้วย เด็กหญิงวรัญญาสายเสมาครับมีผู้ถือป้ายเด็กหญิงอภิสลายิ่งมีมาแล้วก็เด็กหญิงนิชานันท์พาสวัสดิ์นะครับมีจากจันแสนชัยครับ นานวลหมู่ที่ 1
นานวลหมู่ที่ 1นี่มีท่านผู้ใหญ่ประพันธ์ธรรมดาครับท่าน
ครับ
มีท่านผู้ช่วยสมพรสุขรอดผู้ช่วยบุญมีแพทย์นาดี
ครับ
ผู้ช่วยพลสประสานศรียัน
ครับแล้วก็
และมีท่านกับลูกสาวผู้ช่วย
ต่อไปครับบ้านมดหมู่ที่ 5 ครับ
บ้านมดหมู่ที่ 5 มีท่านผู้ใหญ่รัฐแพทย์มดครับ มีท่านผู้ช่วยสมานมั่งมีท่านผู้ช่วยฤทธิพรวงภักดี มีท่านสทยอดแพทย์มดมีท่านสทสุเทพกองทุ่งมน
ครับ
นี่หลาย
แล้วก็มีขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามแล้วครับเป็นขบวนพาเหรด เป็นวงดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านพงศิลป์ครับ รายชื่อผู้บริหารก็คือรักษาการตอนนี้ก็คือ นางหัสดาพรมีกุลครับรักษาการผู้บริการโรงเรียนบ้านพงศิลป์ มีรามเยอร์ก็คือเด็กหญิง ณัฐพรโพคำ เข้าสู่สนามแล้วครับ
มีท่านผู้ช่วยวิไลลักษณ์แผงฤทธิ์ ผู้ช่วยสุนันท์ชัยพวรผู้ช่วยนพพรกกสันเทีย มีท่านสท อรชัยสังขามีท่านสทบัวทองสมบัติ
แล้วก็ผู้ถือป้ายบ้านพงศิมครับนางสาวสุนันทินีก้องทอง เข้าสู่